ควันน้องยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจ
โตก็ต้องเสียใจหรอก
แม่นเขา น้องได้ยืนเมาเบิ่งเขากอดอาย
รักษาดี โตว่าต้องเสียใจหรอกหลอด
มืออื่นมืออื่น
ยังไงเฮากับ
วันพรุ่งนี้9โมงเช้านะครับ9 โมงเช้า
ครับ เป็นเพียงโตคือเก่าละหลอดเลยเรียกแม่มึงจุลทอง
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา ก็คง
มืออื่นแล้ว
แม่นอาย
มืออื่นเนี่ยยังก่อมืออื่น
ยืนหนึ่งแม่นเขายืน
ยืนหนึ่งยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอาย
หนึ่ง หนึ่งเขาแม่นเขา
มืออื่นมืออื่น9โมงเช้า
9 โมงเช้า
ซอยกันเชียร์ซอยกันแช่
ครับ
น้องกุ้งยิงไปสีอีพอโจติดหนึ่งโดนไปได้ก่อน
หาวิจ้ะ
ติดหนึ่งภายในหาวิ
ก็บอกบาปพอมึงโอ้